สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึง สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน เบิดสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้มือกล้องนะครับ ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตามลูกสาวอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ มา ที่ อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ งานอยู่ที่ ข้างๆปั๊มปตทใหม่นะครับ ผืออ่า ปตทใหม่เนาะนะครับ ผือใหญ่นะครับ ผือใหญ่นะครับก็ ทางไป เขาพระวิหารนะครับ งานอยู่ ผู้เนาะนะครับ ด้านข้างนะครับ มาจากกันทรลักษณ์นะครับก็ก่อนถึงปตทเนาะนะครับ แต่ว่าข้างในปตทนะครับก็เห็นพี่น้องเข้าเอา รถมาจอดเจ้าของเพิ่นใจดีแห้งพี่น้อง นะครับ เจ้าของเพิ่นใจดีแห้งนะครับ ที่ เอฟ ซี นะครับ มาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเป็นกำลังใจให้อีหล่าเนาะนะครับก็มาจอดรถด้านในนะครับ โอ้ขนมา ลูก เล็กเด็กแดงนะครับ มาเบิดครอบครัวตัวนี้ <laughs> มากินข้าวแลงอยู่ท้ายรถกระบะเลยเนาะนะครับ มาเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีครับ มาได้ใสกันนี่
มาแต่ร้อยเอ็ดค่ะ
ฮะ มาแต่ร้อยเอ็ดบ่
จ้า
มาธุระบ่หรือจังไหน
มาเบิ่งอันนี้ละจ้า
เฮ้ยอีหยังกระดอกกัน อีหลีนั่นบ่แต่ร้อยเอ็ดเลยบ่
แม่นค่ะ
อำเภอหยังครับนี่
อำเภอโพนทองจ้า
อ๋อโพนทองมาทางพี่เนาะโอ้ เมื่อคืนอยู่มอขอคนหลายหลายแต่ว่าบ่ได้ไปเต็มวงนะครับ สัมพ่อเพิ่นมากันมาเป็นครอบครัวนะครับ เอาแนวอยู่แนวกิน นะครับมากินอยู่หลังรถนะครับ คุณยายคุณแม่ก็มานำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มานำกันบ่แม่
จ้า
โอ้มานำกัน
บ่แม่อยู่นี่อยู่ในกันทรลักษ์นี่ล่ะแต่อยู่ย้อนไปทางเดชพู้นน่ะจ้ะ
โอ้อยู่กันทรลักษ์เนาะ
นำอีหล่า
ต่อเขต
นั่นนี่ล่ะเคยได้เบิ่งแล้วบ่
ฮะ
ต่อเขตเดช
เคยล่ะจ้า
ต่อเขตกันหน้ากระแซงพุ่นแล้ว
พู้นแหล้ว
บ่ต่อเขตเนาะ
ค่ะ
ต่อเขตเดชอุดมกับกันทรลักษ์กะ
แม่น
หน้ากระแซงแถวหน้ากระแซงพุ่นแล้วเนาะครับ
นำคนสวย
นำคน
เคย
นำคนสวย
สวย
โอ้เคยเบิ่งแล้วบ่หน้าเวทีสดๆ
เคยล่ะค่ะ อยู่ เพิ่นมาเบญจลักษ์
อ๋อมาเบญจลักษ์ข้างธกสมื้อนั้นเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่นั้นฤดูกาลที่แล้วเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้มาเบิ่งฤดูกาลใหม่นะครับ
จ้า
แสงสีเสียงฉากชุดอุ้ยอลังการแน่ปีนี้นะครับ
เปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนใหม่แล้วแม่
นำ นำ นำสาวน้อย
น้ำสาวน้อยอ๋อครับครับนี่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 
นำสาวน้อย
เบิ่งปีที่แล้วว่าคัก
ค่ะ
ปีนี้แฮงคักบัดตอนนี้
เดี๋ยวปีใหม่นี่เพิ่นมาหนองคำคา
อืม
ไอ้
ปีใหม่กับน้องขับค่ะ
ปีใหม่นี่
เบญจลักษ์น่ะ
ปีใหม่
ค่ะ
ปีใหม่ อ่า
แม่น
ที่จะถึงนี่
จ้า
อ๋อ จ้ะ ๆ ๆนี่นะครับ
ใกล้ๆบ้านเลยล่ะบัดนี้ <chuckles>
เป็นจั่งใด อั่น คือได้
ฮะ
มาเบิ่งอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
เห็นหยังตอนแรก เห็นจั่งใด
เห็นนั่นเนาะ แต่ทีแรกนั่นเห็นตั้งแต่มื้อเพิ่นไปกับแม่เพิ่นนั่นนะเบิ่งในอันนี้เนาะ
ครับ อืม ไปหาพ่อโจหลังเวที
จ้า ก็คือจั่ง คือลูกคือหลาน คือประทับใจเลยนะว่าเออ
อ๋อ
เด็กน้อยผู้นี้คือมีมนต์ขลังอิหยัง มนต์เสน่ห์ในตัวแท้ว่า
อืม อา
ก็เลย อั่น อยากติดตาม
ก็นำ
เห็นแล้วก็ได้ยินเสียงอิหยังแล้วก็ประทับใจทั้งวงเลยล่ะบาดนี้ <laughs>
<laughs> มักสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ทั้งผู้จัดเพิ่นค่ะทั้งผู้จัด
ครับ
ทั้ง อั่น ผู้นำทีมเพิ่นหลายหลายคนนั่นนะค่ะ
อืมทางบอสโจนำเนาะ
จ้า
ผู้นำทีมงาน ผู้นำองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมักแต่พู้นมาเลยเนาะ
จ้า <chuckles>
เป็นตารักอยู่บ่ลูกสาว
ตารัก
ตาหัก
เป็นตารัก <laughs>
เป็นตารักแรง
ตัวน้อยๆ
คุณยาย
แรง
เล็กๆเป็นตาหัก
ตัวน้อยๆแม่นตัวน้อยๆ
ตัวน้อยๆเล็กๆเป็นตาหัก
<laughs> ตัวน้อยๆเป็นตารักเนาะนะครับเอา
ค่ะ
ตัวน้อยๆเป็นตาหัก
สอดแจ้งเด้มื้อนี้มาจักคนครับนี่
อือ มาสามคนกับตา
โอ้ ตาไปไสล่ะเข้าเซเว่น
ตาไปซื้อแนวกิน <chuckles>
อ๋อ ตาเข้าเซเว่นนะครับเอาม่วนๆเด้อแม่เด้อม่วนๆนำกั
ค่ะ จ้า
ม่วนอยู่ล่ะ
นนะครับ ม่วนอยู่แล้วเนาะ
มามาหาหมองม่วนมันสิม่วนบ่ตีแต่มัน
ได้ ได้ที่นั่งแล้วบ่
ค่ะยังอยู่
โลมติ
ข้างในบ่เป็นหยังแม่ ข้างหน้าเป็นน้อยเดียวหนึ่ง เพราะว่าเขาเอาดินมาลงใหม่
อ๋อ
แต่ใครอยู่มันเป็นดินหิน
อืม
เออ
อืม
มีน้ำขังระบายเบิดแล้วล่ะ เอาม่วนๆนำกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะครับ ฝากช่องดีเจสาวน้ำยืนด้วยเด้อนี่
ค่ะ
ครับ เบิ่ง YouTube ช่อง
ติดตามอยู่จ้ะ <chuckles> จ้ะ
โอ้ก็ติดตามอยู่จ้ะ
ติดตามอยู่
<laughs> เอาไปไปนู่นล่ะ
ค่ะ
เบิ่งติล่ะพุ่นบ่แม่นเอาข้าวมากินบ่น่ะเอาข้าวมากิน โอ้ เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นก่อน มาแต่ไสคือคักแท้มากินข้าวนำเบิ่งสาวน้อยนะครับ เอาลูกเอาเต้านะครับ หอบลูกหอบเต้านะครับ เอาข้าวมากินนำนะครับ แม่นเบิดนะครับ พี่น้องนี่นะครับ รถมาจอดเวทีบ่ทันแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเพิ่นยกป้ายไฟขึ้นนะครับ check sound สิไปถ่ายมาให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศ พี่น้องเฮาเอารถมาจอดนะครับ แล้วก็มาพูดคุยนะครับ พูดคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะนะครับ ที่นำอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่นำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอ้าพุ่นก็มีเบิ่งทีละเอาสาดมาปูเบิ่งทีละพี่น้องโอ้ยบรรยากาศแนวนี้ มันย้อนกลับไป สามสี่สิบ ปีย้อนหลังพุ่นเด้พี่น้องนะครับ มาเบิ่งหมอลำนะหอบลูกหอบเต้านะครับ เอาสาดมาปูกินข้าวไปนำนะครับอุ้ยคือคักแท้สวัสดีครับเฮ็ดหยังกินข้าวแลงบ่นี่ <laughs> โอ้มานั่งพัก มานั่งพัก <laughs> พ่อมาแต่ไสนี่
มาจากปากกาแซงครับ
โอ้กระแซงนี่เนาะ
ครับ
ครับ กระแซงบ่ทันได้เข้าไปข้างในบ่ไปจองที่แล้วบ่
เขาเขาไปซองเมืองแล้วครับแล้วยังเขาบ่ทันเตรียมพร้อมก็เลยออกมาก่อน
อืม โอ้ครับครับนี่แม่นมานำกันเบิดบ่นี่
มานำกันหมด
โอ้ ลูกเล็กเด็กแดงก็เอามานำปิดเทอมพอดีนะลูกเนาะอยู่สอดแจ้งเลยเนาะลูก
แจ้งแท้งานนี่
แจ้งแท้
บ่แจ้งบ่กลับ
แจ้งบ่เมื่อ
โอ้
มาแล้วก็บ่เมื่อ
เคยได้เบิ่งแล้วบ่แม่หน้าเวที
เคยเบิ่งแล้ว
เคยเบิ่งแล้ว
มาเว้นเบิ่งครูบ่ตา
อ่าแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นปีที่แล้วเนาะ
บ่
แม่น
เนาะ
มื้อนี้
แม่นแม่นแม่น
มาเบิ่งโชว์ใหม่ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงก่อนผู้ใดเลยในศรีสะเกษเฮา อืมมาเบิ่งอยู่นี่ล่ะมาเบิ่งอยู่กันทรลักษณ์นี่ล่ะเพราะว่าศรีสะเกษงานแรกเด้นี่เนาะนะครับปีนี้เด้นะครับปีนี้นะครับ มัก ผู้ใดหลายกว่าหมู่
มักอุ้งอิงนี่แหละเบิ่งซุมื้อยังว่าเบิ่งซุมื้อเปิด
มักอุ๋งอิ๋ง โอ้
กดนั่นกดนั่นเฮ็ดบ่เป็นดอกแต่ว่ากดถูกใจกับอัน
เออ เออ กดถึกใจเป็นก็เป็นแล้วล่ะ
แม่ กดถูกใจกับแช่ยังเพิ่นนั่นแหละ
แต่ว่าก็มักเบิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแม่เนาะ
แม่น
ฮ้องเพลงม่วนอยู่บ่ล่ะลูกสาวนั่น
โอ้ยมักแห้ง
มักแฮงเนาะนะครับนี่
ม่วนบ่ม่วนก็ว่าว่ามัก
หลงม่น
มักบ่มีเหตุบ่มีผล
ม่น มันบ่มี หลงม่นอุ๋งอิ๋งละอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง
แม่นมักอุ้งอิง
ได้เบิ่งแล้วก็ติดซั่นตะละเนาะเอา
แม่น
บรรยากาศแนวนี้เนี่ยอู้ตะกี้เนาะ สามสี่สิบ ปียามมีหมอลำใหญ่เนาะ
แม่บ่เคยได้
อันพี่น้อง
ปกติแล้วบ่มักเบิ่งหมอลำใดก็บ่เคยบักบ่เคยเบิ่งเบิ่งอุ้งอิงนี่แหละเบิ่งอิงก็ว่าแฟนมันว่าโอ้ยจะแม่นเบิ่งอุ้งอิงอุ้งอิงว้ายคนมักเนาะเพิ่นบ่มักก็อยู่อุ้งอิง
โอ้ อีหลีนั่นบ่ โอ้ ตะกี้มี ลำมีหยังก็บ่ได้ออกไปเบิ่ง
บ่บ่บ่
โอ้ยมาฟังเด้อพี่น้องเด้อมาฟังเด้อ
บ่มักยังว่าบ่ค่อยเบิ่ง นี่แหละปีแรกเออปีของอุ้งอิงมานี่เบิ่งตั้งแต่อันหยังเพิ่นออกมา ยังที่ว่าเฮือนเพิ่นอันอยู่ของงัวน่ะนะ
เออเออ
เบิ่งตั้งแต่นั้นมาเรื่อยๆมา
ครับ อืม โอ้
ติดตามตั้งแต่เพิ่น
บ่เคยเบิ่งหมอลำพี่น้องบ่เคยออกมาเบิ่งแนวนี้แม่
เฮ็ดเฮ็ดใหม่ๆเลย
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ
เลาว่า ครับตั้งแต่มา
แม่นตั้งแต่แรกมาก็บังมาตลอดเลย
ตั้งแต่มา มาสมัครกับพ่อโจอยู่หลังเวทีพุ่นล่ะเนาะ
แม่น
ครับเบิ่งทีละแม่เราบ่เคยเบิ่งหมอลำมีหมอลำแล้วก็บ่ได้ออกมาเบิ่งนี่เพิ่งมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเพิ่งนำอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเราว่า
น้ำอีก
จักเป็นจังได
มามาไกลๆนี่ต้องเบิ่งให้ได้
เออแต่ว่าสถานที่ก็ดีอยู่นี่
บ่ยามเมื่อยังว่าฝนตกก็สิอยู่นี่แหละ
ครับ โอ้เอาบ่มีแล้วฝนน่ะมันผ่ามาคราวเดียวเดียวเดี๋ยวเดียวนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่
ครับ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 
จ้าจ้า
ม่วนนำกันสอดแจ้งเด้อเอาสาดไปปูเด้อลูกเด้อคันบ่ไหวก็นอนเลยเด้อลูกเด้อ
ตัวหมมาพ่อ
โอ้ อบอุ่นแห้งมาเป็นครอบครัวเลยนะครับขอบคุณครับ
ตั้งเฮ็ดนี้ครับที่นี่ละ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างใน นะครับ โอ้เพิ่นมาขายผัก หรือจังใดนี่ โอ้มาเติมลม อ่ะที่จอดรถเลยปั๊มมากก็จะเป็นอ่าเลยงานมากก็จะเป็นปั๊มพี่น้องนะครับสิพาไปเบิ่ง คุยกับ พี่น้องเฮาอีกเนาะจัก รายสองราย เพิ่นมาจากทางใดเนาะนะครับ เป็นจังใดจังได้นำ สาวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ ไปใส่กันเนาะนี่เนาะ
อยู่ว่านี่แล้ว
ฮะมาเฮ็ดหยังมานี่แล้วนี่
มาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแต่ไส
มาแต่ขุนหาญค่ะ
ขุนหาญ
แหมผมว่าแล้วขุนหาญต้องมีต้องมา
ขุนหาญเยอะมาก
เพราะว่าบ่ไกลเนาะ
โอ้ก็
ใกล้ๆนี่ขุนหาญ
ยี่สิบกว่ากิโล
ยี่สิบกว่ากิโลเนาะพ่อเนาะโอ้มานำกันจักคนละนี่
จ้า
หาคน
ขุนหาญบ่ทันได้เคยมีสาวน้อยไปลงเนี่ยเนาะ
บ่บ่ครับบ่มีไผหารเป็นลงดอก
บ่จ้ะมันฉันบ่
ต้อง
นักเลงหลายโพด
นักเรื่องหลายบ่ต้องอาศัยมาเบิ่งนำอำเภอเขาเจ้าเนาะ
ขี้โก้ขี้เกียจมันหลายโพด
เออ
จ้าแม่นอยู่
โอ้แต่ว่าใครอยู่ดอกมันบ่ไกลนะครับ
ใกล้ๆ
ก็มาสองเทื่อแล้วมาอยู่หันกัน
มื้อนั้นก็มาอยู่หั้นเดะ
อยู่
ฝนตก
ข้างข้างปตท.พุ่นเนาะ
ฝนตก จ้าแม่น
เออก็ได้จอดใน
มื้อนั้นมันฝนตกติดลม
คือกัน อันนี้คือบ่คือกันบ่
เออ บ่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 ข้างในดีอยู่ว่ะครับตกมีแต่ข้างหน้าเพิ่นเอาเอาดินหินมาลง
มื้อนั้นติดลม
เออ
หินดำอะนะ
จ้า
ฝนตกมันก็ขังลงไปเบิดแล้วเดี๋ยวนี้นะลงไปเบิดแล้วอือหือ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบจ้าบาทแม่นครับ
เออเท่าใดก็
ไปม่วนนำกันม่วนนำกันขอบคุณหลายๆ
ครับ
มักสาวน้อยไกลปานใดก็มาแต่ว่าขุนหาญนี่
อันนี้สาวน้ำยืนบ่อันนี้สาวน้ำยืนนี่
สาวน้ำยืนขอบคุณหลายที่จำได้นะครับแสดงว่าตามอยู่นะครับนี่
สาวน้ำยืนจ้า ติดตามเพิ่นอยู่สาว
ติดตามอยู่
ครับ
น้ำยืนน่ะ
ตะกี้จัดรายการมันก็ฮอดขุนหาญพุ่นแล้วจัดรายการตะกี้สวพเนาะ
กดไลค์ให้เลา
เออ
แม่นอยู่
มันข้ามไปฮอดเขมรพุ่นแล้วตะกี้นะ
สาวน้ำยืนไลฟ์สดอะนะ
ซุมื้อนี่มันชุมชนหลายไปก็บ่ใสแล้วเอาทางอันขึ้นหลักก็ได้
ดังละเครื่อง
ติดตามเพิ่นอยู่เบิ่งเรื่อยๆอยู่สาวน้ำยืนจ้า
ขอบคุณหลายๆครับม่วนๆนำกันสอดแจ้งเด้อขอบคุณหลายๆครับนี่นะครับมาจากขุนหาญพี่น้องขุนหาญบ่ท่านเคย
บ่บ่บ่
ไปลงนะครับ
มัน
มันว่าผมอยู่ใดเอาไปลงแต่ว่าขุนหาญนี่คันงานหน้าอำเภอนี่ผมเคยไปพานักฮ้องไปอยู่งาน
ขุนหาญมัน ผลไม้บ่
งานผลไม้แม่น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 เออแต่อันนั้นบ่เป็น
เออมันผลไม้แม่นอยู่
ของดีศรีขุนหาญเนาะ
หยังเนาะ อยู่หน้าอำเภอบ่เป็นหยังครับแม่น
จ้า
ครับ
เออบางนึงก็
แต่แต่ไม่พัชรีแหละมา
ไม่พัชรีตีมาบางนึงกับใบเบียร์พร้อมพงษ์
อืม ครับบ่เป็นหยังบ่
ก็บ่เป็นหยังเลยล่ะ
ตีกันบ่ บ่เป็นหยังคันหน้าหน้าเจนี่จัดอยู่นั่นก็บ่เป็นหยังงานผลไม้แต่ละปี
แต่คันเล่นวงกลมนี่ตอนนี้เขาบ่ทันได้ดอก
เออวงกลมแม่น
ยังยังอันนั้นอยู่ยังแขะอยู่
อ๋อ
เพิ่นล้อมสังกะสีมื้อนั้น
อ๋อครับครับแต่ว่าจัดรอบนอกนี่อันตรายเนาะเด็กน้อยเนาะทั้งหมดนะ
พอถ้าเพิ่นล้อมบ่ได้
อยู่บ่รอ
อาศัยอาศัยเบิ่งน้ำขาวเอานะแม่เนาะ
พื้นที่มันน้อยเนาะ
อ่าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเดี๋ยวไปเบิ่ง check sound เด้อเข้าไปเบิ่ง check sound พาเข้าไปนี่แหละนี่แหละไปขอบคุณหลายๆนะครับคลิปนี้
ของ
นะครับพอกันคลิปใหม่นะครับมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ